มหาปฏิปทานนสูตรก็ขอเตือนกันไว้สักนิดหนึ่งว่าท่านทั้งหลายเวลาวันนี้ทั้งวันนับตั้งแต่ตอนลืมตาขึ้นมาในตอนเชาน้าจนกระทั่งถึงวันนี้บรารมีสิบประการทรงอยู่ในใจท่านตลอดการตลอดสมัยหรือเปล่า บารมีสิบประการก็คือหนึ่งทานบารมีศีลบารมีเนคขมบารมีปัญญาบารมีวิทยาบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิธานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี คาว่าบาร,รมีแปลว่าเต็มคือเรามีกําลังใจเต็มเนื่องจากการอย่าให้เป็นการทําลายโลภะมีหรือเปล่าบกพล่องไหมสีขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดสีขาบทสมัครพระในนิยสษกสีขาบทสิบเสกขยวัดอีเจ็ดสิบห้าเป็นศีนบาร,รมีบกพล่องหรือเปล่าเนคขมะบาร,รมีคือเรายอมให้นิวรนมรกวนใจกันบ้างหรือเปล่า ปัญญาพิจารณาเรื่องของขันห้ามีบ้างหรือเปล่าครบถวนตลอดวันไหมเวิยะการอดทนไหมความกระต่อสู้ตัวประสาทก,กาลังใจที่กิเลสมันก็มารบกวนใจได้กับอารมณ์ฟุ้งซ่านและจิตไม่ทรงอารมณ์มีหรือเปล่าขันติอดทนต่ออารมณ์ที่ต่อสู้กับกิเลสมีหรือเปล่าศัจจะการทรงความจริงเข้าไว้ไม่ทอ้อถอย อธิฐานตั้งมั่นอารมณ์ไว้ว่าเราต้องการคําว่านิพานัชะสัิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งนิพพาณครบถ้วนไหมมีประจําใจหรือเปล่าเมตตาอารมณ์ร้ายที่คิดจะทํารายทําลายร้ายบคุคคลอื่นมีหรือเปล่า เนี่ยวเว้นได้หรือเปล่าทำลายมันหมดไปได้เปล่าอ้อมเบคขาการทรงอารมณ์วางเฉยไม่รับทราบเรื่องกฎของกรรมอำนาจของกิเลสไม่ความว่ากิเลสไม่มีอำนาจเหนือจากเรากิเลสมันจะมาแบบไหนก็ตามเราทําใจวางเฉยมุ่งหน้าไว้จะพาะแต่รมในในคำที่ว่ามุ่งทําความดีเพื่อนิพพาน ทำลายอารมณ์ร้ายที่จะเข้ามายุ่งกับจิตของเราคืออารมณ์การฟุ้งซ่านโดยการภาวนาบ้างพิจารณาบ้างมีหรือเปล่าถ้ายังขาดตกบกพร่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงพยายามทํำสิ่งนั้นให้ครบถ้าบกพร่องสิ่งไหนแสดงว่านั่นเราเป็นผู้ขาดทุนซะแล้ว เพราะว่าเราอยู่ในาศาสนาขององค์สมเด็จพระบัทีบแก้วต้องเป็นผู้มีสติสมัญญาสมบูรณ์สำหรับวันนี้ก็จะขอผูก้กระท่านในข้อที่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นอะไรเมื่อคืนนี้สมัญญาบัพใช่ไหมอิธิยาบทอิธิยาปฏบิบัติบัพเมื่อคืนนี้สมัญญาบัพสำหรับ คืนนี้ก็เป็นปฏิกรรบ,บสำหรับปฏิกรรบ,บนี่รู้สึกว่าเข้าท่ามากเริ่มเข้าการใช้ปัญญาเพราะว่าในอนาปานุสติในอนาปานาบ,บคนดีการกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกอิริยาธะบ,บับอิริยาธิบับไม้ทางอิริยาบทคนดีสัมปชัญญะคนดีนี่เป็นการกำหนดรู้ เป็นการทรงจิตให้รู้ตัวให้ทรงอยู่ในรมของความดีตลอดเวลาดังนั้นในทั้งหลายท่านหลายเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าฟังทิ้งฟังแล้วก็ต้องทำเพื่อความดีของท่านและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งทุกๆบัตรตอนท้ายก็มีวิปัสสนาญาณสอนอยู่ตลอดเวลาฟังแล้วจงคิดคิดแล้วจงจำจำแล้วจงปฏิบัติปฏิบัติแล้วจงละ ตัดกิเลสให้เป็นสมุทเทตระหารมุ่งอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นสําคัญถึงและไม่ถึงไม่สําคัญแต่ตั้งใจไว้ว่าเราบวชเข้ามาเพื่อพระนิพพานอย่าลืมสับว่านิพานาาัสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังกิเหตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ทางใดพระพุทธพจน์ใดที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสตร์สันดาสมาส,สมุเตจเจ้าสอนแล้วสิ่งนั้นเราไม่ยอมละสิ่งใดที่พระเจ้าให้ทำทำยันตายสิ่งใดที่องสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์สันดา,นดาบวะ่ละแล้วคละเด็ดขาดเหมือนกันไม่ยอมทำเท่านี้มันก็จะเกิดผลจากความดีขึ้นแก่กำลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าท่านหลายมีกำลังใจเต็มในบารมีทั้งสิบรายการทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะบกพร่องอันนั้นหมายความความปรารถนาของท่านในคำว่านิพพานสาสักชิกิริยายะเอตังกาสาวังกคเิตวาก็จะได้กันในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า ท่าน,นท่านหลายมาเมื่อเวลาฟังแล้วจงจำจำแล้วจงคิดคิดแล้วได้แล้วจงปฏิบัติตามปฏิบัติตามหาทานทำลายล้างกิเลสให้สิ้นไปสำหรับวันนี้ก็มาฟังตามํำนวนบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสรศรีบรมัสาศนดาสัมมาสมัมพุทธเจ้าสมตัดในปฏิกูรบักผมจะอ่านเนื้อความของพระบาลีให้ฟังเสียก่อนจะเป็นภาษาไทย กะเป็นการยกตัวออกว่าคำสอนใดๆที่ผมสอนไปแล้วนั้นไม่ใช่ความรู้ของผมเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าแตงกล่าวว่าอย่างนี้ปุณณะจะบรังพิกเวพิขโคเป็นต้นความว่าดูก่อนพิสุทังหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุย่อมพิจารณาเห่งกายอย่างนี้แลคือเบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไป เบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยในที่สุดโดยรอบเต็ไมไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่าตอนนี้บาลีว่าอติมาสมิงกาเยกสาโลมานคาทันตาตะโจมังสังนาหารูอธิอธิมินชังว่ากางหัตยังยักนัง อีโลมากลางเบียกลางปุบมาผ้าสังอันตังอัตุคุณนางเป็นต้นที่ท่านสวยกันยงคล่องนะแต่ถ้าว่าสวรแบบนกแกว้วนกคุณทองในความเคารพในพระเจ้าก,ก็ดีใช้ได้แต่ใช้ไม่ได้มากมันใช้ได้น้อยเนี่ยน,นี่เราใช้กันให้หมดว่ามีอติวัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บ ฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม,ม้ามหัวใจตับฟังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยใะไส้น้อยก็าบอสายรัดไส้ที่มันทบไปทบมาอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงออ่อน้ำมันข้นน้ำตาเปลเอ น้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกเคยข้อมูดแม่ห่้กล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายแม้ฉันใดไท้ที่มีปากสองข้างนี่ที่พมเคยพูดเสมอเมอว่าไอถุงอุจาระที่เต็มไปด้วยธัญชาติมีบริการเน่นต่าง คืออะไรบ้างได้กันคือข้าวสลีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองงาข้าวสารบุรุษมีเจาสุดแก้ไถ่นะ้าออกแล้วเพิ่งเห็นได้ว่านี่ข้าวสลีนี่ข้าวเปลือกนี่ถั่วเขียวนี่ถั่วเหลืองนี่งาเหล่านี้ข้าวสารเพื่อดูก่อนพิสทจิ์ทลายชั้นนั้นชั้นใด อันนี้พิสุย่อมพิจารณาแห่งกายนี้แลเบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไปเบื้องตาำตั้งแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดปิเการต่างๆที่มีอยู่ในกายนี้คือมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีเอ็นมีกระดูกมีเยื่อในกระดูกมีม้ามีหัวใจมีตับ มีพังผืดไตปอดไส้ใหญ่เส้นน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสล็จน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหมือน้ำมันน้ำน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำโมกไข้อมูดดังนี้ที่สุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภา,ายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดกขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความทั้งเกิดขึ้นและความความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือสติว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นแต่เพียงสักแต่ว,ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักแต่ว,ว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไระไรในโลกด้วยดูก่อนพิสูจน์หนึ่งหลายพิสูจ์ย่อมพิจารณาให้กายเนืองเน,องเนืองอยู่อย่างนี้นี่ว่าตามบาลีที่นั้นว่ามา ว่าผมจะไม่ว่าตามนี้ประเดี๋ยวนักปราชญ์ท่านจะบอกว่าไอ้เจ้าเทนนี่มันสร้างคําสอนเอาเองมันประกาศตนเป็นบรณาาตนาเอาเองผมก็ขอแล้วผมก็ต้องขอบอกว่าต้องขอนำอพรภบาลีนี่มาอ้างไว้ว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จตระสมมาสมพุทธเจ้า นี่เมื่อรับฟังแล้วก็เราก็มานั่งคุยกันใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันนี้สำหรับปฏิกูลบับบถ้าเราจะไปดูในกรรมฐาน40น่นวิสุทธิมตรต์ก็ได้แก่กายคตานุสติกรรมฐานปฏิกูลบับบนี่คืออาการส2มสองของร่างกายตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้ไปขอซ้ำ ท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรสะอาดมันเป็นของสกปรกทั้งหมดสำหรับกรรมฐานบทนี้ท่านบอกว่าท่านองค์ใดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายที่จะเป็นพระหนต์ย่อมมีความคล่องในกรรมฐานบทนี้เป็นปกติถ้าเว้นกรรมฐานบทนี้เสร็จแล้ว พระองคนั้นเป็นพระอาหารหันไม่ได้แล้วก็เป็นพระอนาคามีก็ไม่ได้ทั้งนี้พระอะไรปฏิกูลบับมีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสนาครบครบจริงๆแต่ว่าท่านหลายจงอย่าลืมย้อนตน้นนักปฏิบัตินี่เขาไม่ทิ้งตน้นอานาปานาบ,บ การกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเพื่อการป้องกันความฟาุ้งซ่านอิริยาบถการเคลื่อนไปทรงสติสัมปชัญญะอยู่ถ้าสามรายการนี้ต้องใช้อารมณ์ให้ครบถ้วนเม,าามื่อรณมทรงตัวดีแล้วด้วยนาปานบับแล้วมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์รวมทั้งนิยาบถท,ที่เคลื่อนไป กำลังใจถ้าเราทรงอยู่ปัญญามันก็เกิดตัวนี้พระพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญาว่าพิจารณาตามความเป็นจริงว่า,าการสามร้สองนี่กล่าวมาแล้วในร่างกายของเรานี่มันสกปร,รกหรือมาสะอาดเห็นกายในกายเห็นกายในกายภายในบ้างเห็นกายในกายภายนอกบ้าง แล้วก็พิจารณากายของบุคคลอื่นที่เต็มไปด้วยอาการสามสองนี่ว่ามันส,สกรปรกสะอาดท่านบอกว่าสกรปรกสกรปรกจริงไหมล่ะนั่งนึกดูสิว่าตามที่พูดมาแล้วทั้งหมดมีน้ำเลือดน้ำหนองอาหารใหม่อาหารเก่าสเสลตทําำลายเป็นต้น อุจาระปัสสาวะนมูดคูดออ่แต่เดียวจาระปัสสาวะพวกนี้มันสะอาดหรือมันสกปรกใช้ปัญญาพิจารณาดูหาความจริงด้วยปัญญาแล้วจะมานั่งเกณฑ์ให้คนนั่งคนนี้เขาช่วยให้เกิดปัญญาไปนั่งเกณฑ์ให้คนนั่งคนนี้เขาช่วยเกิดสมมึกให้ชาสร้างให้เกิดสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่าอาขาตาโรตถาคตาตถา,ตถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นนี่เรารับฟังกันมตีตำรับตำราดูครบนังสือมีเทปบันทึกเสียงมีรับฟังกันได้ยังไรปัญญาแล้วก็เห็นจะต้องไปอยู่กับพระศิวลีตอนที่สมัยลงอเวจีมหานรกใช้ปัญญากันให้ดี นั่งนึกดูไส้ใหญ่ไส้น้อยตับกระเพือไตปอดสะอาดหรือสกปรกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะน้ำลายสะอาดหรือสกปรกอุจจาระปัสสาวะที่ขังอยู่ในกายสะอาดหรือสกปรกท่านเปรียบเทียบว่า,วาเหมือนกับถุงหรือว่าไถ้ที่ก็ใส่ของไว้ภายใน มรดกเปิดออกมาแล้วแก้มาดูรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้นี่ถุงที่มันปกปิดก็ได้กันหนังกําพร้าที่ปกปิดเข้าไว้เราพอใจในคนเราพอใจในสัตว์เรามักจะดูที่ผิวคือที่ถุงแต่ลืมคิดไปว่าถุงนี่มันหอ่อุจาระขา้าไวห่อของโสโครเขา้าไว้ ถ้าบังเอิญใครเขาเอาถุงผ้าแปรใส่อุจาระให้เราเห็นแล้วก็ผูกปากชำระล้างภายนอกเส็กให้ภายนอกให้มิชิดให้สะอาดเอาน้ำหอมเข้ามาพรมแล้วก็บอกว่าถุงอุจาระนี่ท่านจมแบกไปเป็นทรัพย์สินของท่านเราจะเอาไหมเอาแล้วไม่เอาเอาไปกกเอาไปกอดเอาไปประคับประคองเอาระไม่เอา ถ้าเราเห็นเรารู้เราก็ไม่เอาทอนนี้ร่างกายของเราก็ร่างกายขขงบุคคลอื่นเราก็รู้ได้ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเราก็รู้อยู่นี่อุจาระปัสสาวะมันหลั่งไหลมันจะร่างกายไม่ไมหยุดไม่ย่อนน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันก็ไหลมาเป็นปกติทำไมเราจะไม่จำทำไมเราจะไม่คิด เราก็จำล้วก็คิดใช้ปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันดีอยู่เลยมันสะอาดและมันสกปรกถ้าสกปรกเราปรารถนาเพื่ออะไรพิจารณาให้เป็นปฏิกรลยในสัญญาได้ปฏิกระบับมันสกปรกเราก็มาต้องการมันเพราะเราต้องการสิ่งสะอาดนี่พูดกันชัดๆง่ายๆ นี่แล้วก็มองไปทีท่านบอกว่าร่างกายนี้เรามีอยู่ก็สักตะวมีเห็นอยู่ก็สักตะวิเห็นรู้ความเกิบและความเสื่อมของร่างกายเราไม่ติดใจในร่างกายและก็ไม่ติดใจสิ่งใ,ใดๆทั้งหมดในโลกเห็นไหมตัวนี้เป็นมีปัสนายญาณทุกข้อในมหาปฏิปฐานาสูตร ข้อใดข้อหนึ่งที่ท่านพอใจท่านปฏิบัติเฉพาะข้อนั้นให้มันทรงตัวแล้วก็ข้อนั้นแหละจะทำให้ท่านเข้าถึงอรหัตผลเข้าตรงไหนได้ที่ท่านบอกว่าเราไม่ต้องการกายนี้สักตะไเห็นสักตะบนที่ระล,ลึกสักตะบนที่อาศัยเราไม่ต้องการกายนี้และเราไม่ต้องการทุกอย่างในโลกเห็นไหม นี่ได้แก่สก,กายาทิฏฐิตัดสก,กายาทิฏฐิตัวเดียวก็ชื่วตัดก,กิเลสหมดในสังโยชน์สิบทั้งหมดนี่เราก็มานั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความสุขสรบร่างกายของคนอื่นก็เต็มไปด้วยความสุขสรบเมื่อร่างกายมันสุขสรบทั้งสองอย่างเราควรประคับประคองไหม เป็นอนุวาตทุกคนถ้ามีปัญญาไม่มีใครปรารถนาร่างกายไม่มีการปรารถนาไม่มีใครปรารถนาในการประคับประคองเพราะว่ามันเป็นของไม่ดีตอนนี้ในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วไม่ดีในตอนคำว่าสกปรกเรารังเกียจในการที่จะเข้าไปประคับประคอง มหมายความไอคนที่เขาจะแต่งงานกันเขารักร่างกายและเนื้อแท้จริงๆเขาไม่ได้คิดโดยย้อนเลื่อนหลังย้อนหลังไปหาเรื่องราวของพระรวัตว่าพระเรวัตเป็นเด็กเด็กอายุเจปีเห็นยายของเจ้าสาวซึ่งมีอายุร้อยสิปีแก่งาเงือกหนังตกกระฟันหัก มันหลอผมหงอกหนังตกละร่างกายโค้งลงมาท่านรังเกียจว่าร่างกายเป็นขอไม่ดีตะยินถามว่าเจ้าสาวของฉันคนนี้ในตาวการต่อไปจะเป็นอย่างนี้ไหมเขาบอกว่าเป็นเหมือนกันท่านก็น,นิอบบทเพราะใช้ปัญญานิดเดียวว่าไอ้ร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปนสนใจมันทำไมมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่ท่านเห็นแล้วเป็นวิปาาัสนาญาณไอวิปัสนาญาณนี่แปลว่ารู้ตามความเป็นจริงนั่นเองถ้าไม่แปลก็ว่ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็เปิดกันใหญ่เลยไม่ต้องเข้าใจกันแล้วก็ว่ารู้ตามความเป็นจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงล่ะในในปริกูณระบับท่านบอกร่างกายมันสกปรกทั้งหมดล่ะ ทุกส่วนตั้งแต่ผมลงมาท่านบนข้างบนตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าจะกล่างขึ้นไปตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผมมันเต็ม,มไปด้วยความสกปรกคนนั่งใช้ปรรัญญาพิจารณาดูสิจใจผมไป้นั่งพนาทั้งหมดแต่ผมไม่เอาหรอกเขเบื่อเต็มทีแล้วสอนกันมาหลายปีถ้าไม่รู้จักจําแล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวแล้วมันด้สนใจใครแล้ว นี่ทำตามหน้าที่แต่นั้นจใแค่ให้ใครอยู่พครให้ไปมาแค่ใครนะไม่เอาใครไม่อยากจะรักดีตำรับตำรามียังไม่รู้อีกก็ยเชิญเชิญตามอาาัิยาไซยไม่เอาด้วยในเมื่อมันสุกกรบอกแล้วมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์ไปมองอทีว่ามันเป็นสุขจะเป็นทุกข์ร่างกายนี้ เราเคยพิจรารณากันมาแล้วชาติพิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ชาลาพิทุขาความแก่เป็นทุกข์มรณะพิทุขังความตายเป็นทุกข์โศกะปิเทวทุกขโทมนัสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพัดพลาดจากของนักของชอบใจเป็นทุกข์ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณในเมื่อเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์เมื่อเกิดมาแล้วมันทรง เป็นมันนี่เป็นนิจจังและเป็นนิจจังเที่ยงหรือไม่เที่ยงเพราะว่ามันไม่เที่ยงมีมันมีการเคลื่อนไปทั้งเป็นปกติมันจะเป็นทุกข์เป็นอันว่าร่างกายนี้ทั้งเลวคือสกปรกด้วยแล้วก็หาความเที่ยงไม่ได้ด้วยสร้างความทุกข์ให้ตลอดการตลอดสมัยด้วยให้รู้ความว่ามันก็ไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีเราต้องการมันทำไมล่ะในเมื่อมันไม่ดีประเภทนี้เราก็ต้องปลดปลดร่างกายวิธีปลดก็ปลดยังไงท่านบอกว่าสัแตะวัยเห็นสัแตะวารู้สักตะคิดว่ามันเป็นที่พึ่งทีาศัยเป็นที่อาศัยชั่วคราวเราไม่ต้องการมันและก็ไม่ต้องการทุกอย่างในโลก คำว่าเราไม่ต้องการมันแล้วก็คิดว่าร่างกายมันเป็นของไม่ดีชาตินี้เกิดมาพบกับความทุกข์คือร่างกายทุกส่วนใหญ่ไี่ก็ร่างกายเท่านั้นที่เป็นปัจจัยเกิดทุกข์ในเมื่อร่างกายมันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มันก็เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นเราจริงมันเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ทุกข์มันก็ต้องไม่เสื่อมมันก็ต้องม่โทรมันก็ต้องมีการส่งตัวนี่เราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยเราไม่อยากตายมันก็จะตายถ้าเราคืนผูกพันในมันอยู่เพียงใดเราตายแล้วเราไปเกิดมีร่างกายอย่างนี้อีกแล้วก็ทุกอย่างนี้อีก เป็นอันว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ดีมันเป็นของสกปรกมันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แปมะท่าตาความปรารถนาในมันไม่มีสำหรับเราต่อไป ขึ้นชื่อว่าความผูกพันในร่างกายของเราคนดีความผูกพันในร่างกายของบุคคนอื่นก็ดีความผูกพันกันในวัตถุทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสําหรับเราอีกในเมื่อชีวิตเราทรงอยู่เราก็เกื้อกูลมันเพทอาใสยมันอยู่ถ้าเราจะพึงตายเมื่อไรก็คิดว่าอันนี้สุขใหญ่มาถึงเราแล้ว ขึ้นชื่อว่าการเกิดมีขันห้า,ยหายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราเราจะไม่มีขันห้าต่อไปสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานอารมณ์ที่เราจะเข้าถึงบุญพานได้ก็เพระาะอาศัยปลดกายในเพราะก็ปลดกายนอกเพื่อไม่พอไม่ติดใจในร่างกายของเราแล้วก็ไม่ได้ติดใจในร่างกายเขาบคคอื่น แล้วก็ไม่ติดใจสรพวัตถุต่างหลายว่าเท่าที่มันมีอยู่นี่เราก็ไม่ถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามีอยู่ก็ใช้มันไปหมดแล้วคนแล้วคนไปหามาใหม่ตายแล้วกนเลยกันความพอใจในร่างกายเราก็ดีความพอใจในร่างกายเขาคนอื่นก็ดีที่เต็มไปด้วยความสุขปกและเต็มไปด้วยความเป็นทุกข์จงไม่มีในจิตกัมมันดาทั้งหลาย ในความพอใจยึดถือทรัพย์สินทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราจงไม่มีเ mm hmm. ที่ยงเพียงเท่านี้แหละท่านทั้งหลายเพราะเวลามันน้อยทวนไปดูในในสกัในสก,กายติฐิเมื่ททอทวนไปดูในสังโยชน์นี้ว่าใสิสก,กายติฐิน้อมใจไปตามนั้นเมื่อจิตใจของท่านวางภาระคือไม่ยินดีเยินได้ในร่างกายทองตนเองก็ดี ไม่ยินดีดินร้ายในร่างกายเขาบอกคนอื่นคนดีไม่ยินดีไม่ยินร้ายในระในสัพพะปุทั้งหลายในโลกก็ดีอันนี้ชื่อว่าท่านทำให้แจ้งแล้วสิ่งะนิพานเอาละสำหรับเวลาที่จะอธิบายรับพระสู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไปเขมรดาท่านทั้งหลายจงปฏิบัติกำลังใจของท่าน จะอยู่ในอิทิยาบทใดก็ตามให้ทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ใช้ปัญญาพิจรารณาคันหให้เข้าถึงความเป็นจริงจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี